สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ พอดีเห็นเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube เนาะเขาทำยำเล็บมือนางกิน ก็อยากกินเบิ้งเดี๋ยวทีนี้ ก็ขับรถเข้าไปในเมืองเพื่อไปหาซื้อเล็บมือนาง ไม่มีขายจ้ะ หมูยอก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีโอ้ยเนาะชีวิตเมืองนอก อดอยากอยู่พอสมควร แต่ก็ยังได้ตีนไก่มาจ้ะ ไม่ได้แบบเป็นเล็บมือนางได้มาแบบอย่างนี้เลย เราก็เลยเอามา คิดหาเมนูว่าจะทำอะไรกินดี เราก็ได้เมนูซุปเปอร์ตีนไก่จ้ะ อันดับแรกเราก็เอามาตัดเล็บออก ให้เรียบร้อย มันจะได้น่ากิน จะได้ไม่เกะกะ จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วย เพราะในซอกเล็บก็ไม่สะอาดสักเท่าไหร่เนาะ ก็ตัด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 จ้า ตัดเล็บออก แล้วเราก็เอามาล้าง เอามาคั่นด้วยเกลือก่อนจ้ะ คั่นด้วยเกลือเพื่อให้มันสะอาด
ผมไม่ชอบผู้หญิงที่
ก็ขยำขยำ
แต่ไม่มีความรับผิดชอบ แต่ในตอนนี้นางเอกกลับตอบอย่างไม่แคร์ว่าฉัน
อยู่เมืองนอกหากินยากอยู่จ้ะ
คำพูดนั้น
ก็ยังดีที่มีร้านไทยอยู่ร้านนึงแหละ ในเมืองใหญ่
ร้อนแรง
เขาก็เอามาขายอยู่
ฉันจะทำ
แพ็คละโล
รับผิดชอบคุณแต่
โลหนึ่งก็45 โครน 45 โครนเป็นเงินไทยก็ประมาณ
แล้วก็สอนให้เธอ
135 บาทจ้ะ โลหนึ่ง <laughs> ก็เอาเรื่องเหมือนกันจ้ะ แต่ก็ยังดีที่เขาซื้อมา ขายให้กิน ที่เขารับมาขายให้กิน ขยำเกลือเสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าจ้า
เฉอจึงโกหกอีกครั้งว่า
แล้วก็เทน้ำออก คราวนี้ก็ ล้างด้วยน้ำส้มสายชูอีกรอบนึงจ้ะ ดับกลิ่นคาว
นางเอกเธอก็
ก็ขยำขยำกันต่อจ้ะ
นางเอกด่าพระเอกว่าเป็นคนโกหก
นวดนวดถูถูให้มันเอี่ยมเอี่ยม
ที่เธอจะรับสายเธอกลับถูก
ให้มันเกลี้ยงเกลี้ยง
เสียก่อน ที่แท้คนที่พาเธอขึ้นรถนั้นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นคุณของคุณยายของนางเอกที่ส่งคนมาพาเธอกลับบ้านและบังคับให้เธอ
ขยำได้ที่แล้วอ้อมก็เอาน้ำใส่จ้ะ เพื่อจะล้างออก
เธอไปฟ้องคุณยายว่านางเอกผิดตัวแต่พระเอกกลับไม่อยู่ในอุบัติเหตุทำให้เธอนั้นทำกับนางเอกอย่างพระเอกนั้นเธอวิ่งออกจากบ้าน
ถ้าเจอ เศษดำๆก็
นักข่าวของ
ตัดออกแกะออกจ้ะ
นางเอกมาเพราะว่านางเอก
ล้างไปด้วยก็ดูไปด้วยว่าบางตีนก็ไม่ได้สะอาดสักเท่าไหร่จ้ะ ก็ยังจะมีเศษเหลืองๆติดอยู่
โทรหา
เราก็เอามีดแคะออก หรือไม่ก็ถ้าเอาเล็บแกะออกได้ก็แกะออกจ้ะ
ความหมดหวัง
แล้วก็เทน้ำทิ้ง
แต่แล้วเธอก็ตอบ
แล้วก็ล้างใหม่
เธอร้องไห้
ล้างใหม่ให้มัน
กับตัว
จนน้ำมันใสนู่นแหละจ้ะ จนเรามั่นใจว่าสะอาดนู่นแหละ ทำเองกินเองเนาะ สะอาดปลอดภัย
ของผมคุณปู่เป็นลูกของไม่ควรดูถูกว่า ผู้หญิงคนนี้คือใคร แต่ต้องการที่แกก็ได้ให้
มั่นใจว่าสะอาดแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆจ้ะแล้วก็เอาลงไปลวกอ้อมแค่ลวกจ้ะ
เข้าใจผิดว่าลูกในท้อง
ลวกเฉยๆแล้วก็เทน้ำร้อนออก
คุณสมบัติความหวังดี
แล้วก็ต้มน้ำจ้ะ
ภรรยา
ต้มน้ำ ประมาณ2 ลิตร ใส่หม้อตั้งไฟไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อน โต๊ะ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวจ้ะซอสปรุงรสฝาเขียว2ช้อนคือกันจ้ะ แล้วก็น้ำมันหอย4ช้อนจ้ะ สูตรนี้รสชาติจะออกมาแบบพอดีพอดีเลยจ้ะกลมกล่อม ทำกินครั้งแรกแต่ก็อร่อยหลาย อันนี้เป็นซีอิ๊วดำจ้ะแต่ว่าบ้านอ้อมมีซีอิ๊วหวานก็เลยเอาซีอิ๊วหวานมาใส่แทนจ้ะ ทั้งหมดก็4ช้อนจ้ะ น้ำตาลปี๊บเราใส่นิดเดียวเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วหวานไปแล้วโอ้ยนิดเดียวนะนี่เอาสักครึ่งช้อนไปก่อน เดี๋ยวค่อยเติมใหม่ แล้วก็รสดีจ้ะ ของเราเป็นช้อนชาเราก็เลยเอา2ช้อนชา ใส่รากผักชีลงไป
ใส่พริกไทยดำด้วยจ้ะเพื่อดับกลิ่น
กระเทียมทุบด้วยจ้ะประมาณ10 กลีบนี่แหละ แล้วก็ตีนไก่ที่เราลวกไว้ก็เอาใส่ลงไปเลยจ้า เคี่ยวไฟอ่อนๆมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วจ้ะน่าจะเปื่อยแล้วแหละ นุ่มๆนุ่มๆเปื่อยๆ
บังคับให้ฉันจ่ายเงินเองจะเงินซ่อม1 ล้านมันก็ฉันก็ได้สิฉันก็ลองไปแล้ว
มะนาวที่เราแช่แข็งไว้จ้ะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ไปซื้ออยู่เมืองนอกเนาะ ร้านค้าไม่มีเหมือนบ้านเราจ้ะ ไปใช้มะนาวแช่แข็ง พริกขี้หนูสวนก็ไม่มีจ้ะก็ใช้พริกขี้หนูขาว ที่เราแช่แข็งไว้นี่แหละ แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะ ผักชีใบเลื่อยก็หาสดๆก็ไม่มีเหมือนกันจ้ะ เรามีแต่แช่แข็งไว้ ตามยถากรรมจ้ะ เอาน้ำที่ต้มไก่นี่ละจ้ะใส่ไปจักหน่อย เสร็จแล้วจ้ะ ต้มตีนไก่ นุ่มๆ เปื่อยๆ ละลายในปาก ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า